กดติดตามท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ หากว่าชอบโปรดกดถูกใจให้กับเรา ขอขอบคุณมากครับ ตอนที่ 305 แค้นต้องชำระ จะว่าไปแล้ว อาจารย์มาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ย ก็ได้บอกว่าฉันสามารถมาทำสงครามที่นากาลันก็เลยอยากจะมาขอเข้าร่วมด้วยอีกไงล่ะ ครับแต่อาจารย์เป็นพ่อค้านะ นั่นก็ใช่แต่ฉันน่ะไม่ใช่พ่อค้าสามัญทั่วไปอีกต่อไปแล้วนะฉัน อิสยูลัมที่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่พลันหรี่ตาลงเขาเห็นซิดและจ้องมองอยู่สักพักหนึ่งซิดเองก็เอียงคอไปด้านข้างขณะที่จ้องมองอิสยูลัมด้วยความสนใจแต่ไม่ช้าคนทั้งสองก็ร้องตะโกนออกมาแทบจะพร้อมกัน นายฮอบบิทที่หลอกฉันที่กีรัน ฮะคุณไอ้หน้าโง่ที่ผมหลอกที่กีรัน ซิดนั้นถึงกับต้องกรีดร้องออกมาก่อนที่จะโพล่งสิ่งที่คิดเอาไว้ออกมาจากปากนั่นจึงทำให้เขาต้องเอามือตะครุบปากตัวเอง ถูกต้องแล้วซิดและอิสยูลัมเคยพบเจอกันเมื่อนานมาแล้ว อิสยูลัมได้ช่วยเหลือซิดเอาไว้จากพวก monster แต่ซิดกลับลืมบุญคุณและหลอกลวงอิสยูลัมก่อนที่จะหนีจาก เป็นเพราะแบบนั้นอิสยูลัมจึงไม่อาจจะนอนหลับได้อย่างสุขกายสบายใจเพราะเรื่องที่เกิดขึ้น ใบหน้าของอิสยูลัมตอนนี้เริ่มดำมืดขณะที่นึกย้อนถึงอดีตที่ผ่านมา <laughs> ได้เจอคู่กรณีเก่าที่ไม่คิดว่าจะได้เจอกันอีก พอมาคิดดูแล้ว ที่ฉันต้องทุกข์ทรมานกับพนายหลอกลวงฉัน ฮะอะไรกันครับอาจารย์รู้จักซิดด้วยเหรอ อะไรนะที่ไหนก็รู้จักไอ้ฮอบบิทนี่ด้วยเหรอ ครับคือว่า อาร์คกำลังจะตอบกลับไปแต่ก็พบได้ว่าบรรยากาศนั้นแปลกประหลาดไม่น้อย ซิดสีหน้าเปลี่ยนเป็นซีดเผือดด้วยความหวาดกลัวก่อนที่จะวิ่งหนี ไม่เขาพยายามจะวิ่งต่างหาก มือของอิสยูลามยื่นไปคว้าซิดเอาไว้ได้ทันจากนั้นเขาจึงลากหลังของซิดมาพูดกับอาร์ค เอาไว้ค่อยคุยกันที่หลังแล้วกัน ฉันมีเรื่องจะต้องสะสาง อาร์คนิมช่วยผมด้วย ซิดตัวสั่นและกรีดร้องออกมาทว่าอาร์คเพียงแค่ได้แค่มองจากระยะไกลแล้วก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น หรือว่า จะเกิดอะไรขึ้นนะ แต่ก็ไม่รู้หรอกว่ามันเรื่องอะไร แต่ดูจากสีหน้าของซิดแล้วหมอนี่ต้องเป็นคนที่ทำผิดแน่ กระทั่งว่าไม่ใช่ในกรณีนั้นตัวเขาก็คิดอยู่เมื่อครู่แล้วว่าจะสั่งสอนซิดอีกครั้งอยู่เหมือนกันเป็นเพราะแบบนั้นเขาจึงไม่คิดจะเข้าไปห้ามหรือว่าช่วยเหลือซิดแต่อย่างใด นี่นายนะ ปล่อยไปเลยครับ อาจารย์ไม่ใช่คนที่ทำอะไรไร้เหตุผลซิดจะต้องทำอะไรผิดต่ออาจารย์มากอย่างแน่นอน อาร์คเข้าไปยืนขวางทางกลุ่มทันบนที่พยายามจะเข้าไปห้ามทัพนั่นจึงทำให้ซิดต้องร้องออกมาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ผมผิดจริงครับผมยอมรับ เพราะงั้นได้โปรดช่วยด้วยที่ผมโกงไปผมไม่ได้สักเหรียญทองแดงเลยนะ จำเขายูนิคอร์นได้ไหมที่ผมให้อาร์คนิมตอนนั้นน่ะ ขอนึกก่อนนะ มีเรื่องแบบนั้นด้วยเหรอ อาร์คแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นและหันหลังให้ ซิดถึงกับต้องอ้าปากร้องเรียกก่อนที่จะโดนลากเข้าไปในมุมมืด เสียงกรีดร้องของซิดยังคงดังไม่หยุดและก้องไปทั่วทั้งพื้นที่ เสียงกรีดร้องของซิดเสมือนดังเพลงบรรเลงให้อาร์คได้ชื่นชม อาร์ค นายจะปล่อยไว้แบบนี้เหรอ แต่ก็นะฉันก็ไม่รู้ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น จัสติสแมนเข้ามาถามด้วยความเป็นห่วง ครับเท่านี้ก็น่าจะพอแล้วนะ อาร์คยิ้มก่อนที่จะเดินไปยังพื้นที่ซึ่งกำลังเกิดความรุนแรง พอพ้นพุ่มไม้และก้อนหินที่บดบังเขาจึงได้เห็นอิสยูลัมแต่แล้วเขานั้นกลับไม่เห็นซิด เป็นเพราะว่าซิดนั้นโดนทุบตีด้วยอิสยูลัมจนสภาพในตอนนี้มีแต่รอยช้ำจ้ำเลือดเต็มไปหมดพออาร์คโผล่มาซิดก็มีสภาพคล้ายกับซากศพที่พยายามจะลุกขึ้นยืนก่อนจะคว้าขากางเกงอาร์คเอาไว้ อาร์คนิมช่วยผมด้วยผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คนแล้ว ว่าอะไรนะไอ้หมอนี่ เฮ้ยช่วยผมด้วย อาร์คมองซิดก่อนที่จะถอนหายใจ เฮ้ยฉันไม่รู้หรอกนะว่านายไปมีเรื่องอะไรมานะ แต่อาจารย์จะไม่หยุดแน่ถ้าเกิดว่าฉันไม่ขอ <laughs> ก็นะ มันคงจะดีถ้ามีพ่อค้าสักคนอยู่ช่วยกองทัพจัดพัสดุและเสบียง นายคิดว่ายังไงล่ะ ซิดที่หวั่นผวาพลันพบกับปลายทางสิ่งที่ต้องพูดในสถานการณ์นี้เขารีบพยักหน้ารับอย่างรวดเร็วและตอบกลับ <laughs> มันยอมรับนะทุกคน ครับครับผมจะทำไม่ว่าอะไรผมก็ทำหมดเลยผมจะพยายามให้มากขึ้นด้วย <laughs> ช่วยไม่ได้แล้วนะ อิสยูลัมจ้องมองซิดที่กองอยู่กับพื้นแล้วพูดออกมา เหมือนครั้งนี้นายจะสำคัญกับอาร์คนะ ฉันจะยอมปล่อยไปก็แล้วกัน แต่ระวังเอาไว้เถอะ ถ้าฉันรู้ว่านายทำตัวแย่เหมือนครั้งนั้นหรือก็ มันจะไม่จบง่ายเหมือนครั้งนี้แน่ ฉันจะตามไปล่านายจนกว่าจะเห็นนรกกันไปข้างหนึ่ง เข้าใจใช่ไหม ครับครับผมจะจำไว้ขึ้นใจเลยครับ ซิดในตอนนี้ตัวสั่นเทิมทั้งที่ยังนอนกองอยู่กับพื้นขณะที่มอบคำตอบให้ อาคิดว่าการกระทำต่อซิดนั้นออกจะเกินเลยไปอยู่บ้างกับการโดนทุบตีนานกว่า10นาทีถึงแม้จะเป็นภายในเกมแต่ว่ายังไงแล้วสภาพของซิดตอนนี้ก็น่ากลัวเกินไปคล้ายๆกับซอมบี้ที่มีเนื้อหนังเละเทะก็ไม่ปาน และด้วยการที่ซิดก็รู้สึกเจ็บปวดจากไฟฟ้าสถิตเล็กน้อยเพราะอะไรอิสยูลัมถึงต้องไปทำให้เป็นเรื่องยุ่งยากกันด้วยล่ะ มันมีเรื่องหนึ่งที่อาร์คยังไม่รู้อิสยูลัมต่างไปจากคนอื่น หากแขนของอิสยูลัมหักเขาก็จะรู้สึกแบบนั้นจริงๆแต่ในกรณีผู้เล่นคนอื่นๆจะไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดถึงขนาดนั้นอิสยูลัมยังไม่รู้ถึงความแตกต่างเหมือนเมื่อกี้แต่ว่าถึงยังไงแล้วไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นคนไหนหากก็โดนอิสยูลัมเข้าโจมตีใส่จุดตายหลายครั้งเข้ามีอันจะต้องได้เจ็บปวดไม่น้อยแน่ หากการกระทำในฐานะสมาชิกของทีมสวัสดแบบนั้นแล้วผู้คนคงได้ตำหนิติเตียนการกระทำของอิสยูลัมกันบ้าง มนุษย์ไม่อาจจะทานทนความเจ็บปวดที่โดนเข้าใส่จุดตายได้ก็จริงอยู่แต่กับผู้เล่นทั่วไปก็รู้สึกเพียงแค่ไฟฟ้าสถิตช็อตแค่เล็กน้อยเพราะอย่างนั้นจึงไม่ใช่การทรมานจนถึงกับจะต้องมาต่อว่าอะไรได้ ก็ เครื่องเกมของอิสยูลัมความเจ็บปวดเป็น 100% นะทุกคนมันทำให้เจ็บปวดเหมือนกับโดนจริงๆนะแต่ของเครื่องอื่นๆมันถูกตั้งเอาไว้เพียงแค่10หรือ 20% เนี่ยผมก็จำไม่ได้นะครับ เฮ้ยจะอะไรก็ดีพออาจารย์เลยทำให้สั่งสอนซิดได้โดยที่ไม่ต้องเปลืองแรงนะ อาร์คยิ้มก่อนที่จะมองไปยังซิด อ๋อนี่มันเกินไปหรือเปล่าเนี่ย จัสติสแมนและกลุ่มทันบนต่างก็เผยดวงตาเบิกออกกว้างเมื่อได้พบเห็นสภาพของซิด ด้วยเหตุนี้อิสยูลัมจึงฝากฝังความประทับใจแรกพบกับกลุ่มของอาร์คเอาไว้เช่นนี้ ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวไปเทวสถานแห่งสงครามเพื่อยืนยันเรื่องการบุกโจมตีก่อนนะครับ อาร์คมุ่งหน้าไปยังเทวสถานแห่งสงครามคล้ายกับไม่เห็นว่าเรื่องนี้มันมีความผิดปกติอะไร ผมมาเพื่อยืนยันเรื่องการเข้าร่วมบุกการโจมตีครับ ก็ข้อมูลตรงนี้ก่อน ติ้งคณะ ผู้นำคณะ ผู้บัญชาการจำนวนคน ก็เป็นข้อมูลที่ต้องกรอกครับมันถูกว่างเอาไว้นะ นี่เป็นดาร์กอีเดนที่ถือกำเนิดขึ้นใหม่หลังทำตามขั้นตอนที่นักบวชของเทวสถานให้คำแนะนำเสร็จเรียบร้อยหน้าต่างข้อมูลใหม่ก็ได้ปรากฏขึ้น ติ้ง ท่านได้ทำการลงทะเบียนเข้าร่วมการบุกโจมตีกับเทวสถานแห่งสงครามเสร็จสิ้น ขณะนี้ท่านคือผู้สมัครรับการบุกโจมตีลำดับที่1หลังจากกองกำลังของท่านทำการสมัครเข้าร่วมการบุกโจมตีเสร็จนาการันจะประกาศพื้นที่เป็นกลางซึ่งศัตรูจะไม่สามารถโจมตีท่านได้จนกว่าการบุกโจมตีจะเสร็จสิ้น ระยะเวลาคงเหลือก่อนการเริ่มบุกโจมตี47ชั่วโมง ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว นักบวชของเทวสถานพยักหน้าให้ ข้าขอยืนยันอีกครั้งปัจจุบันมีผู้สมัครร่วมการบุกโจมตีคือดาร์กอีเดน มีระยะเวลาให้1 สัปดาห์ก่อนจะถึงการบุกโจมตี หากไม่มีจำนวนคนในกองกำลังที่เพียงพอตามที่สมัครในการบุกโจมตีจะสามารถทำการปรับเปลี่ยนวันที่ได้1 ครั้งหากเตรียมการเสร็จพร้อมทั้งหมดเรียบร้อยเจ้าพร้อมที่จะเริ่มบุกโจมตีตามกำหนดการหรือไม่ ผมจะเข้าร่วมตามวันที่กำหนดเอาไว้ครับ ความจริงแล้วมันสามารถถ่วงเวลาการบุกโจมตีออกไปได้ แม้เขาจะรวบรวมกำลังพลมา 4,000 คนแล้วแต่นี่ไม่ใช่การดำเนินการระดับกิลด์จำนวนของนักรบนักธนูและนักเวทต่างก็ถูกเลือกเฟ้นโดยต้องพิจารณาเลเวลอย่างเหมาะสม และเป็นเพราะแบบนั้นบางกิลด์จึงจำเป็นจะต้องใช้เวลาเพื่อคัดเลือกทว่าสำหรับอาร์คแล้วเวลาคือเงิน การฝึกกองกำลัง 4,000 คนจะต้องใช้เงินของอาร์คทั้งนั้น ตอนนี้เรารับไม่ไหว เงินที่เหลือตอนนี้มีแค่ 7,000 เหรียญทอง จำนวนที่เหลือตอนนี้น่าจะเพียงแค่พอสำหรับค่าอาหารให้ครบสัปดาห์ ถ้าเราทำการฝึกฝนในเกม ก็ได้ทำเวลาเพียงแค่ 3-4 วันเท่านั้น เท่ากับว่าอีก2วันในโลกความเป็นจริงจะต้องเตรียมพร้อมสำหรับสงครามให้ได้มากที่สุด การมีกองกำลังนับพันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เพียงแค่ค่าอาหารก็พร้อมให้สูญเสียไปหลายพันเหรียญทองแล้ว หลังจากที่ทำการลงทะเบียนเรียบร้อย เขาจึงกลับไปยังแคมป์ที่ถูกประกาศให้เป็นพื้นที่เป็นกลาง เขาออกไปพูดกล่าวกับกองคณะของตัวเอง การลงทะเบียนเสร็จสิ้นแล้ว พวกเรากำลังจะเข้ากวาดล้างไวรัสเหล่านั้นในอีก2วันให้หลังในช่วงบ่าย จนกว่าที่จะถึงในตอนนั้น ทุกคนจะเป็นจะต้องฝึกเพื่อความพร้อมแก่การบุกโจมตี แม้ว่าเวลาอาจจะเหลืออยู่ไม่มาก ตัวผมนั้นรู้ดีว่าเรื่องนี้ลำบาก ผมคาดหวังว่าพวกท่านจะรับฟังคำแนะนำของผู้บัญชาการ และคอยปฏิบัติตามนะ รับทราบ ในตอนนี้ทุกท่านต่างก็รู้หน้าที่โดยคร่าวแล้ว ถ้างั้นผมขอฝากที่เหลือต่อด้วย อาร์คฝากฝังเรื่องของการฝึกฝนเอาไว้กับผู้บัญชาการหน่วยของดาร์กอีเดน ตอนนี้เวลาเหลือเพียงไม่มาก แต่ด้วยมือของผู้มีประสบการณ์อย่างเบรด เรเดียนกับจัสติสแมน แล้วก็กลุ่มทันบน มันทำให้เขามั่นใจได้ว่าจะสามารถยกระดับผู้เล่นเหล่านี้ขึ้นมาได้ ไม่ เขาเชื่อในตัวพวกนั้นว่าจะต้องทำได้เลยต่างหาก แล้วนายล่ะ ผมมีเรื่องอื่นต้องไปทำครับ อาร์คมองไปยังกองวัตถุดิบที่สูงเท่าภูเขาในสถานที่ตั้งแคมป์ ไม่ว่าจะในโลกความเป็นจริงหรือว่าเกม เสบียงทัพถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในการสงครามอยู่เสมอ ทหารที่หิวโหยในความเป็นจริงนั้นจะไม่มีแรง นิวเวอร์เองก็เช่นกัน ค่าสถานะของพวกเขาจะลดลงต่ำถ้าหากว่าค่าความอิ่มลดต่ำลง หากพวกเขาเคลื่อนไหวร่างกายเป็นอย่างมาก ค่าความอิ่มมันก็จะลดลงอย่างรวดเร็ว ในท้ายที่สุดอาหารสำหรับ 4,000 คนในช่วงเวลา 2 วันนี้จะต้องมีนับหมื่นหน่วยเพื่อรองรับ ก็ต้องสแต็กเอาไว้นะทุกคน โชคยังดีที่เราซื้อสิ่งของสำหรับกองทัพในราคาถูกได้จากเทวสถานแห่งสงครามที่ให้การสนับสนุน ตอนนี้นับว่าเขามีอาหารเพียงพอเรียบร้อย ปัญหาค่าความอิ่มไม่ใช่ประเด็น แต่เหตุผลที่อาร์คซื้อวัตถุดิบหลายพันมานี้ไม่ใช่เพียงแค่ทำอาหารสำหรับกินเพียงแค่อย่างเดียว อาหารสำหรับอาร์คแล้วมันมีความหมายมากกว่าเพียงแค่ค่าความอิ่ม นับจากนี้เราต้องทำอาหารเพื่อความอยู่รอดด้วยวัตถุดิบพวกนี้ ถูกต้องแล้ว มันเป็นการทำอาหารเพื่ออยู่รอดสำหรับการเพิ่มค่าสถานะ ในการบุกโจมตีจำนวนคนและการจัดการความสามารถของกองกำลังนั้นมีผลเป็นอย่างมาก ในเมื่อเขามีทักษะอย่างการทำอาหารเพื่ออยู่รอดที่สามารถใช้สร้างเอฟเฟกต์ให้กับค่าสถานะได้ เป็นเพราะอะไรเขาจะไม่ทำมันล่ะ ทักษะการทำอาหารเพื่ออยู่รอดของเขาในตอนนี้คือขั้นสุด เขาค่อนข้างจะมั่นใจอยู่ไม่น้อย ว่าจะสามารถจัดการเรื่องการเพิ่มค่าสถานะได้ แน่นอนว่าการทำอาหารเพื่ออยู่รอดจำนวนมหาศาลนั้นไม่ใช่งานง่ายๆ การบุกโจมตีอย่างน้อยๆก็ต้องใช้เวลา 24 ชั่วโมง หากเขาให้แต่ละคนกินอาหาร 3 หรือ 4 จานเพื่อให้ได้รับเอฟเฟกต์โบนัส นั่นเท่ากับว่าสำหรับ 4,000 คนแล้ว เขาจะต้องทำอาหารทั้งสิ้น 10,000 จานเพื่อรองรับ เขาต้องทำอาหารจำนวนดังกล่าวในเวลา 2 วันที่เหลืออยู่นี้ จะต้องทำให้ได้ ต่อให้ต้องอยู่โยงทั้งคืนก็ตาม มันทำจริงทุกคน อาร์คนำเอาหม้อทำอาหารเพื่ออยู่รอดออกมา ทั้งดวงตาที่เปล่งประกายด้วยเปลวไฟพวยพุ่ง ตอนนี้การต่อสู้กับความยากลำบากของอาร์คกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้ว ครับผมก็ได้จบลงไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับในตอนนี้นะ ก็เป็นการเตรียมการนะทุกคน เดี๋ยวตอนต่อไปมีชื่อตอนว่า Dark Eden ที่หวนคืนนะครับผมก็ ไม่รู้ว่ามันใช้ชื่อของคณะบุกโจมตีของอาร์คหรือเปล่า เดี๋ยวจากลากันไปแต่เพียงเท่านี้เนาะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ